ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาพภูมิอากาศของบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม เรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยมีบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองนะครับผม ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ทางภาคใต้อยู่ครับ ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา สตูล พัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดนครศรีธรรมราช กระบี่ จังหวัดภูเก็ต พังงา สุราษฎร์ธานี นะครับผม แล้วก็จังหวัดทางภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร ได้แก่จังหวัดตราด จันทบุรี สระแก้ว ระยอง ชลบุรี จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรีครับผม ส่วนจังหวัดอื่นๆ คาดการณ์ว่าบางแห่ง โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ก็ไม่มีฝนตกนะครับผม ส่วนทางภาคกลาง ภาคใต้ตอนบน อาจจะมีฝนตกในลักษณะเล็กน้อยนะครับ เรามาติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่ามีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัด นำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักบางแห่ง ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผม ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพอันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมพาดผ่านทางภาคใต้ตอนกลางนั้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม สำหรับบริเวณทะเลอันดามัน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับเรามาติดตาม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคมตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูน ลำปางและจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าของทางตอนบนของภาคนะครับโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมสำหรับทางภาคกลางนั้น คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี นครปฐมสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาครนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม โดยภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมี ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ประจำวันที่ สิบห้า ตุลาคม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ สำหรับทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยนั้น คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับผม ภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือฝั่งตะวันตกวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครวันที่ สิบหก ตุลาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ส่วนวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พบว่ากรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ส่วนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั้น กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ เรามาดูการพยากรณ์อากาศปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณกรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า นะครับผม จนถึง เจ็ดนาฬิกา เจ็ดโมงเช้า ของวันที่หกนะครับ พุธที่หก พุธที่ สิบหก ตุลาคมครับผม โดยคาดการณ์ว่าบริเวณที่มีฝนตกปานกลางสำหรับกรุงเทพมหานครใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าพบ ว่าอยู่ในเขตบริเวณ เขตภาษีเจริญ เขตหนองแขม วัฒนา บางแค เขตวังทองหลาง และเขตทวีวัฒนานะครับผม ติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม วันนี้โมเดลฝนอาจจะ ไปอย่างรวดเร็วนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจการวิเคราะห์โมเดลฝน ย้อนกลับไปดู ใน ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้ครับผม เนื่องจากว่าได้ วิเคราะห์ไปจนถึงช่วงวันที่ สิบหก บ่ายโมงนะครับ สำหรับวันที่ สิบห้า ตุลาคม โมเดลฝนโดยอาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม นั้นพบว่า ประเทศไทยตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สิบ ก็ประเทศไทยและสปป.ลาวไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยภาพรวมกลุ่มเมฆฝนวันนี้ของประเทศไทย จะค่อนข้างหนาแน่นอยู่ในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกานะครับผม เรามาดูในช่วงเวลา สิบ สิบห้า นาฬิกากันเลยครับผม โดยโมเดลฝนในช่วง สิบห้า สิบหก นาฬิกานั้นเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับของประเทศไทยและก็สปป.ลาวด้วยครับผม โดยแยกออกเป็นรายละเอียดดังนี้ครับ สำหรับทางภาคใต้มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ ในเวลา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบห้า สิบหก นาฬิกา โดยแถวจังหวัดทางเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางนะครับ ในเวลาดังกล่าว ส่วน ตั้งแต่จังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนั้น มีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางจนถึงหนานจนถึงหนักนะครับผม ในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกาครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมานะครับผม อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับผม ส่วน ในช่วงเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกาทางภาคตะวันออก มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะ เล็กน้อยและก็ปานกลางอยู่นะครับผม โดยปานกลางอยู่แถวทางจังหวัดสระแก้ว จังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดชลบุรีครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆของภาคตะวันออกนั้น อยู่ในลักษณะเล็กน้อยครับ ในเวลา สิบสาม เอ่อ ในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกาครับ ส่วนกรุงเทพมหานครมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยครับผม ส่วนใหญ่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่แถวทาง จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัด ปทุมธานี จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ค่อนข้างเล็กน้อยครับผม ในช่วงเวลา สิบสี่ ถึงถึงเวลา สิบหก นาฬิกานะครับ ส่วนภาคกลางนั้นในช่วงเวลาดังกล่าว ก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับ ไล่มาตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัด อุทัยธานี จังหวัด ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม เป็นต้นครับผม ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะปกคลุมทั่วทั้งภูมิภาคครับสำหรับทางภาคเหนือในลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับส่วนปานกลางนั้นจะอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับผมแถวจังหวัดตากแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย จังหวัดพะเยาและจังหวัดน่านครับผม คาดการณ์ว่า ฝนอาจจะตกในลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางครับในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกาครับส่วนภาคตะวันออกนั้นส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากครับผมในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกา เราข้ามฝั่งไปทางสปป.ลาวในเวลาดังกล่าว ก็พบว่า ลาวตอนเหนือนะครับสปป.ลาวตอนเหนือไล่ตั้งแต่บริคำไซขึ้นไปจนถึงสำหรับสปป.ลาวนั้นแขวงทางตอนเหนือนะครับผมไล่ตั้งแต่นครเวียงจันทร์ขึ้นไปจนถึงหลวงน้ำทามีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยจนถึงปานกลางเข้าปกคลุมนะครับในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกา แล้วก็แขวงทางตอนใต้ก็มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเหมือนกันครับแถว แขวงจำปาสักเซกองและ อัตตปือในเวลา สิบสี่ สิบห้า สิบหก นาฬิกานะครับสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจรายละเอียดก็เข้าไปดูในช่วงก็เข้าไปดูคลิปเก่านะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้ครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวัน แบบสรุปประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางและจังหวัดตาก ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ส่วนทางภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครครับ และภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าอากาศฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับผม โดยภาพรวมการวิเคราะห์โมเดลฝนและ สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยวันนี้ จะมีฝนตกจะมีช่วงฝนตกชุกอยู่ในช่วงเวลา สิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ครับผมภาคใต้ฝั่งและก็ภาคตะวันออกครับรวมมาถึงจนถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับผมในช่วงเวลาดังกล่าว คาดการณ์ว่าจะมี ฝนตกหนักโดยเฉพาะทางภาคใต้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับผม โดยไล่ไปตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาสนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับสวัสดีครับผม